Techhub Insight พาทุกคนมาอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ วันนี้เรามีภารกิจทดสอบรถยนต์ อี วี รุ่นใหม่ของ volvo นะครับก็นั่นก็คือรุ่น C40 นั่นเอง จะมีประสิทธิภาพแรงแค่ไหน มีสมรรถนะแรงเพียงไหน แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆเนี่ย เดี๋ยว Techhub Insight พาไปดูครับ
ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ แล้วก็พอมีงบต้องบอกเลยว่า volvo C40 Recharge รุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองร้อนอย่างบ้านเราเลย เพราะเขาทดสอบประสิทธิภาพความทนอุณหภูมิของแบตเตอรี่มาเป็นอย่างดีครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้จากแรงดันไฟฟ้าที่ผิดปกติครับ เพราะหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้านะครับคือการระบายความร้อนเนอะและควบคุมอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ครับขณะชาร์จไฟเข้าและดึงไฟออก ซึ่งทำให้เกิดความร้อนนั่นเองครับระบบของรถยนต์ไฟฟ้านะครับจึงสำคัญมากต้องควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับ รถทุกคันถูกออกแบบและทดสอบมาในพื้นที่โซนร้อน เพื่อควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่ให้อยู่ในช่วง range ที่กำหนดครับทำให้ volvo กล้ารับประกันแบตเตอรี่ถึง แปด ปีเต็ม หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ส่วนด้านความปลอดภัยนะครับเขาก็ให้ความสำคัญครับ โดยติดตั้งระบบล็อกเข็มขัดนิรภัย ยึดตัวผู้ขับขี่ให้ติดกับเบาะนะครับที่ควบคุมด้วยระบบเซ็นเซอร์ เมื่อตกอยู่ในสภาวะฉุกเฉิน ระบบจะ Active Safety นะครับจะช่วยลดการบาดเจ็บได้ แถมมาพร้อมกับระบบขับขี่สุดไฮเทคพร้อมให้ใช้งานง่าย ขับไกลแค่ไหนก็เอาอยู่ หลังจากที่ผมได้ทดสอบแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีรถไฟฟ้าไม่ว่าจะไฮบริดหรือระบบไฟฟ้าล้วนของ volvo นะครับเขาไม่ธรรมดาจริงๆ
สำหรับใครที่พอมีงบประมาณนะครับและอยากเลือกรถไฟฟ้าที่ไว้ใจได้ มีสมรรถนะสูง แล้วก็มีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่สูงเช่นกันเนี่ย volvo นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันครับ ทุกคนนะครับสามารถกลับมาติดตาม Techhub Insight ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ techhub dot in dot th ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ